กล้วยไข่ค่ะผลไม้ของดีประจำจังหวัดกำแพงเพชรนะคะใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องจอดรถแวะซื้อหาไปรับประทานกันนอกจากจะรับประทานสดๆได้แล้วค่ะยังนำมาประกอบอาหารเป็นของหวานได้อีกหลากหลายเมนูแต่วันนี้ค่ะพี่ขมิ้นเนี่ยจะมาสาธิตวิธีการทำกล้วยไข่ในเมนูอาหารคาวให้เราดูค่ะซึ่งเมนูนี้คือเมนูอะไรคะพี่ขมิ้น
ค่ะ เมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูแกงเขียวหวานกล้วยไข่ต้องคำว่ากล้วยไข่เมืองกำแพงเพชรด้วยเพราะว่ากล้วยไข่ของกำแพงเพชรของเราขึ้นชื่อระดับประเทศระดับโลกเลยว่าใครมากินที่นี่จะต้องรับประทานกล้วยไข่ของเรา
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะซึ่งในศาสตร์เดือน10เนี่ยกล้วยไข่เยอะมากนะคะตอนนี้เราก็ได้นำรังสรรค์นะคะในเรื่องของอาหารคาวที่เป็นอาหารทำจากพื้นถิ่นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะก็คือเครื่องแกงเราตำเองนะคะสมุนไพรตอนนี้คือรับประทานแล้วดีมากๆแล้วก็ทำไม่ยากนะคะทำไม่ยากตัวนี้นะคะนางเอกของเราเนี่ยคือกล้วยไข่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กล้วยเราจะต้องเลือกกล้วยดิบนะคะกล้วยดิบเลยเสร็จแล้วเราก็มาตัดเป็นลูกนะคะเอาไปต้มให้น้ำเดือดน้ำเดือดปุ๊บกล้วยเขาจะแตกเอง
อืม อา ค่ะ
แล้วก็จะนำไปปอกแล้วก็แช่น้ำแล้วก็เราจะหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อา
หั่นเป็นชิ้นๆพอคำนะคะสวยงาม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นวิธีการทำกันเลยดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ เราก็จะใช้หัวกะทิลงก่อนนะคะ นี่คือเครื่องแกงนะคะ เราก็จะใส่ทั้งหมดเลยเพราะวันนี้เราใช้จำนวนไก่ประมาณเยอะนะคะ เราจะใส่ตัวเนื้อไก่นะคะอันนี้คือเนื้อไก่นะคะ
โอเค
ตอนนี้เราจะปรุงนะคะ ใส่เกลือ อาหารไทยนะคะบอกเลยว่าจัดจ้านหรือไม่จัดจ้านอยู่ที่น้ำตาลปี๊บต้องใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ หล่อไปด้วยน้ำหางกะทินะคะ ปล่อยให้เดือดนิดเพราะว่าเราจะไม่คนไม่งั้นเนื้อสัตว์จะคาวนะคะ
อาค่ะ
ช่วงนี้เราก็จะดับกลิ่นด้วย ใบมะกรูด ก็จะเติมน้ำปลาดี ตอนนี้เดือดมากแล้วเราจะใส่มะเขือที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะใส่มะเขือน้อยกว่ากล้วยค่ะ มันอร่อยกว่าที่อื่นตรงไหนก็คือหนึ่งก็คือตัวกล้วยไข่กับเครื่องแกงนะคะเสร็จปุ๊บเราจะใส่กล้วยไข่ลง ตัวอาหารเนื่องจากจะอร่อยแล้วนะต้องมีสีสันค่ะ สมุนไพรไทยนะคะใบโหระพา สุดท้าย เราจะราดกะทิที่เป็นหัว เพื่อให้น้ำแกงเขาข้นขึ้นแล้วสีสวยมากขึ้น เรียบร้อยค่ะ ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะ ชาวจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็พี่น้องใกล้เคียงไม่ว่าจะทั่วประเทศเลยนะคะ มาจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สนใจของดีของเด่น ไม่ว่าจะเป็นอาหารถิ่นของกินบ้านฉันนะคะ ที่นี่นะคะต้อนรับด้วยแกงเขียวหวานกล้วยไข่นะคะ ถ้าสนใจนะคะเราติดต่อได้ที่สำนักงานวัฒนธรรมว่าอยากจะทานได้ที่ไหนนะคะ รับประกันว่าท่านมาแล้วติดใจไม่รู้ลืมนะคะ
ค่ะนอกจากจะได้รับประทานอาหารที่อร่อยแล้วนะคะ ก็ยังได้รับประทานสิ่งที่เรียกว่าเป็นของดีของเด่นของเมืองกำแพงเพชรเราอย่างกล้วยไข่ด้วยค่ะ
ค่ะ